ไปมารอบนึงแล้วแต่ว่าเป็นช่วงดอกไม้อ่ะ
It's fine.
ต้องไปหน้าใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็ไปออกน้ำกาเลย
ใช่ใช่ กับอากาศ
It's like me.
Yeah.
ไปเราไม่รู้จะไปไหนเราก็เบื่อแล้ว
Yeah. We
มาปัก
and like Patagon. Really?
สีตกไปแล้วเออ
ผมไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนหมดอะพี่ ผมไปอยู่กัวเตมาลา มันก็มาทักไปกัวเตมาลา
Permanente.
เป็นอะไรกันแน่วะเนี่ยอาจารย์ ไปอยู่อินเดียมันก็บอกว่าผมมาจากปัญจาบ อะไรผมว่าเออจริงๆเขาบอกว่าหน้าผมมันเหมือนซูเปอร์สตาร์ที่ปัญจาบี คนหนึ่งเออมีผู้ก็มีรอบหนึ่งไปอ่ะแล้วผู้หญิงมาถ่ายรูปเยอะมากจนทุกคนมองอ่ะรู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะทำไมผู้หญิงต้องมา crazy อยู่วะปอนอะไรเงี้ยแล้วไกด์มันก็บอกว่าอ๋อ
เฮ้ยดาราดารา
อะไรเงี้ยของปัญจาบเงี้ยมันก็ผมจำ
ไอ้เส้นทางอันตรายไหมระหว่างอัฟกาไป
มันอย่างนี้พี่ คือถ้ามีมันจะมีตำรวจช่วยนำ
มีตำรวจนำแล้วก็ปืนใหญ่อยู่บนหลังรถอ่ะ
แล้วก็รถ แต่มันจะมันๆหน่อยตรงชายแดนกำพร้า
ค่ะ
ใช่ แล้วก็มันมาโดนอบรมไม่มีการอบรม ตื่นตาตื่นใจมันก็พยายามเข้ามาขอนั่นขอนี่เออ
เข้ามาใกล้ชิดหน่อย
โชว์ไปหน่อยอะ ผมยังโหแล้วเด็กมันจะเข้ามาพี่แล้วมันจะมาแบบมันจะมาจิกจิกจิกเนี่ยก็โดนผมเตะไปคนหนึ่งจำได้เลย
แต่ภูเขามันสวยผมชอบตรงนั้นนะเส้นทางนั้น
โอ้โหพี่ ถาม
สวยสุดๆเลย
ผมเอาตัวส่วนตัวผมนะ
อันดับผมว่าให้อันดับหนึ่งนะ
พี่ที่ส่วนตัวผมเลยนะถามว่าใครมันชอบ
อ่า
landscape ผมชอบ landscape อัฟกานะโคตรสวย
This is a park.
สวย บอกมันสวย
ฝาก
Yeah. The last one before to get enter to the national park because we are arriving.
โอ้ อันนี้เป็นพื้นที่ชุมชนนะครับ ก่อนจะเข้าอุทยานครับ อันเนี้ยฟาร์มสุดท้ายนี่ที่ใบไม้เปลี่ยนสีกำลังเปลี่ยนเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นฟาร์มสุดท้าย ก่อนจะเข้าเขตอุทยาน
ฟาร์มอะไร
ครับ ก็เนี่ยครับพี่เอ้นี่ไงฟาร์มวัวนี่ไงพี่นี่ไงเต็มเลย
ฟาร์มวัว
คือ land แถวเนี้ยเดี๋ยวเราจะเริ่มเจอนะที่มันมีเนี่ยพื้นที่เดิมตรงเนี้ยเนี่ยพี่เห็นนะซ้ายมือมันเคยเป็นที่น้ำมันท่วมถึงนะคือเวลา glacier มันละลาย น้ำมันจะก็ไหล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 มาเดี๋ยวพี่อาจจะเห็นนะนั่นไง
Yeah?
นี่ไงเห็นเป็นก้อนๆเห็นไหมเนี่ย
อ่า
นี่ไงมันละลายอยู่งั้นนะไอ้พวกน้ำแข็งพวกนี้มันก็จะละลายกลายเป็นน้ำน้ำก็จะไหลไหลออกไป แล้วก็ไอ้ดินแดนพวกเนี้ยถามว่าทำไมมันถึงแบบปลูกต้นจะเห็นได้พวกก้อนน้ำแข็งลอยมาบ้างนะเล็กๆมันก็ลอยมาจากไอ้นั่นแหละ
ไม่หลุดมาหลุด
This one Merino, right?
Yes.
Yes.
Now we are going to stop in the entrance of the park.
อ่า เนี่ย
Just 5 minutes.
เราอยู่บนรถนะ
อยู่นิ่งๆนะ
<laughs>
อยู่ในความเรียบร้อย
อย่าลงไปวิ่ง Park National Los Glaciers
Si querés abrirme y me revoleo.
อันนี้คือชื่ออุทยาน อันนี้ถ่ายหน้ารถได้ ไม่เป็นไรเนี่ย
Bueno, yo ya les dije que se tienen que quedar acá de arriba.
ทางเข้าอันนี้ชื่ออุทยานแห่งชาติ เปิด 8 โมงเลิก 6 โมงเย็น Los Glaciers นี่เป็น World Heritage
กาเชเลช
มีป้าย World Heritage การันตี
อ๋อ ห้องน้ำ
Yo pensé que me la iba a rascar y no, se me vino sacando.
แป๊บเดียวพี่ เดี๋ยวเราไปใช้ที่ร้านอาหารเป็นร้านคือการมันเป็น World Heritage เนี่ยมันดีเรื่องหนึ่งอะไรรู้ไหมพี่ มาตรฐาน World Heritage จะเป็นคนกำหนดมาตรฐานนะครับนะองค์กรนี้ก็คือยูเนสโกนะครับเนี่ยเป็นผู้ออกไป cert ให้นะฮะมันมาตรฐานจะต้องเป็น